สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาสาธิตวิธีใช้งานแอร์เคลื่อนที่ Aconatic รุ่น AN-PAC12D1 กันค่ะ เครื่องนี้ขนาด 12,000 BTU ใช้งานได้กับห้องขนาด 18-23 ตารางเมตร ในกล่องมีอุปกรณ์ครบเลยค่ะ ไม่ต้องหาซื้อเพิ่ม อันดับแรกนะคะ ให้เปิดฝาครอบท่อด้านหลังออกมาก่อน แล้วหยิบอุปกรณ์ต่อท่อลมร้อนออกมา จากนั้นประกอบฝาครอบหัวและท้ายเข้ากับท่อลมร้อน แล้วติดตั้งกลับเข้าที่เดิมค่ะ ต่อไปเราจะมาติดตั้งแผ่นยึดหน้าต่างกันนะคะ ให้เอาแผ่นยึดหน้าต่าง2บานมาซ้อนกัน ปรับความสูงให้พอดี จากนั้นนำไปติดตั้งกับประตูหรือหน้าต่างบานเลื่อนค่ะ พอได้ตำแหน่งแล้วก็ล็อกให้แน่น แนะนำให้ใช้เทปติดเพิ่มเพื่อกันลมรั่วนะคะ เสร็จแล้วก็นำปลายท่อออกมาต่อเข้ากับช่องแผ่นยึด แค่นี้ก็พร้อมใช้งานค่ะ ตอนนี้ถึงเวลาทดลองเปิดเครื่องแล้วค่ะ เสียบปลั๊กเปิดสวิตช์แล้วใช้งานได้เลย เราสามารถสั่งผ่านรีโมทได้ง่ายๆ จะปรับลมเบา ลมแรง ก็ทำได้หมด ไม่ต้องเดินไปกดที่ตัวเครื่องเลยค่ะ ถ้าใครรู้สึกว่าเสียงแอร์ในห้องดังไป ก็มีอีกหนึ่งวิธีค่ะ เราสามารถเคลื่อนย้ายแอร์ออกไปไว้นอกห้องได้นะคะ แค่ถอดฝาครอบด้านหลัง แล้วสลับกับช่องบานสวิงด้านหน้า จากนั้นวางเครื่องแอร์ไว้ข้างนอก แล้วหันท่อเข้ามาในห้อง แบบนี้จะช่วยลดเสียงรบกวนได้เยอะเลย แถมยังได้ลมเย็นจากธรรมชาติอีกด้วย ใช้ไปสักพัก ถ้าต้องการระบายน้ำออก ก็แค่ต่อสายท่อน้ำทิ้งที่ด้านข้างตัวเครื่องค่ะ ง่ายมาก แล้วอย่าลืมนะคะ ใช้งานไปนานๆ แนะนำให้ถอดฝาครอบมาล้างทำความสะอาดบ่อยๆ เพราะฝุ่นอาจจะสะสมได้ ถ้าใครกำลังมองหาแอร์เคลื่อนที่ที่พกพาสะดวก ใช้งานง่าย แนะนำแอร์เคลื่อนที่ Aconatic เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ